นะครับ ก็รออีกสัก นี่นะฮะจอมโจร500ของเรา <laughs> วันนี้พี่รับอาสาเป็นสายแบกนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับท่ามกลางสายฝน ฝนมาแล้วนะครับ เรามารอลุ้นกันว่าระหว่างทางเนี่ยจะตกหนักไหมนะครับนะ เอาแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุกันแล้วนะฮะอยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวของก็ไปขนขึ้นทางด้านนู้น นะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับ channel สายแบกกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะ สำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมนะครับ มีทริปร่วมทำบุญเนาะนะครับนะ วันนี้เราจะไปบริจาคสิ่งของ นะครับ ที่ วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา7 โมงแล้วนะครับ7 โมง จะครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปรวมตัวกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มสายแบกของเรานี่แหละนะครับนะ ที่ปั๊มปตทนะครับ ก่อนถึงม.กรุงเทพ ตอนนี้ก็มีบางส่วน ที่ไปรอแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันนะครับ ไปรวมตัวกันที่ปตทเนาะนะครับ แล้วก็จะได้เดินทางไปที่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีกันนะครับวิภาวดีรังสิตวันนี้ถนนค่อนข้างที่จะโล่งนะครับนะทุกคน เช้าๆนะฮะวันนี้วันอาทิตย์ นะครับ ก็ เป็นวันหยุดพักผ่อนแหละนะครับนะ ช่วงเช้าอยู่ด้วยนะครับ ก็รถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะวิ่งสบายๆเนาะ แต่วันนี้ก็สภาพอากาศนี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกันนะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมเนาะนะครับนะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานนี้เราเพิ่งทำพิธีเรียกฝนไปนะ เพิ่งล้างรถไปนะครับนะ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดรวมพลกันแล้วนะครับนะ3คันนู้นกับอีก2คันนี้นะฮะ ก็จะอยู่นี่นะครับนะเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกมาครบก่อนนะครับแล้วก็จะได้ออกเดินทางกันเนาะนะครับนะ โอเคฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มารวมตัวกันก็ ยังไม่ครบ นะครับก็รออีกสัก นี่นะฮะจอมโจร500ของเรา <laughs> วันนี้พี่รับอาสาเป็นสายแบกนะ
แบกของแท้ครับ
ครับแบกจริงฮะตอนนี้เต็มกระบะเลยนะครับ <laughs> ทริปนี้นะครับนะวัดพระบาทน้ำพุนะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งรอเพื่อนสมาชิกครบแล้วก็จะออกเดินทางกันนะครับ เอาละนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มออกเดินทางกันนะครับทุกคน วันนี้เรามีรถเล็กมาด้วยนะเดี๋ยวเราต้องค่อยๆไปนะครับ ก็หลายคันอยู่10 กว่าคันได้นะครับ สำหรับทริปนี้นะฮะทริปนี้เราก็ไปกันเรื่อยๆนะครับความเร็วก็ไม่เร็วมากเดี๋ยวเจ้าเวฟกับเจ้าโซนิกจะตามไม่ทันนะครับเน้นการขับขี่นะครับปลอดภัยเป็นหลักนะครับเพราะว่าเรามา กันหลายคนนะฮะก็ต้องเห็นใจกับ ผู้ใช้รถผู้ใช้ถนนนะครับกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะจงมีน้ำใจให้กันนะครับนะใจเย็นๆนะฮะอากาศจะร้อนแต่หัวเราก็ไม่ควรจะร้อนตามนะครับนะทุกคน โอเคฮะเราก็เดินทางกันเรื่อยๆครับ เอาแล้วนะครับนะทุกคนเราก็เดินทางกันเรื่อยๆนะครับนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ จะถึงมอธรรมศาสตร์แล้วนะครับ รถบรรทุกของเราก็นำไปก่อนแล้วนะฮะ ของก็หนึ่งรถกระบะเต็มๆนะครับยัดกันเข้าไปนะทั้ง ในแคปนะครับทั้งกระบะนะครับนะนู่นอยู่ด้านหน้าของเรานู่นนะครับ เราก็เดินทางกันเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ 8:56 น.นะครับ ยาวไปนะฮะเดี๋ยวไปพักอีกที แถววังน้อยแล้วกันเดี๋ยวจะไปซื้อของเพิ่มนะครับนะ โอเคฮะเดินทางกันเลยครับ ก็เอาแล้วนะครับนะระหว่างที่ รอนะครับก็ <coughs> จอดพักนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับนะทุกคน ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะครับ <laughs> ฝนมาแล้วนะครับ <coughs> เรามารอลุ้นกันว่าระหว่างทางเนี่ยจะตกหนักไหมนะครับนะ ถ้าตกหนักมาก็ต้องเก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วครับงานนี้ <laughs> ตอนนี้ของของเราก็จะเป็น หนึ่งคันรถกระบะนะที่ขนมากันที่จะไป บริจาคกันที่วัดพระบาทน้ำพุนะฮะ แต่ตอนนี้คือ ต้องรีบไปแล้วนะครับ เพราะว่าฝนก็มาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่รถเนี่ยผ้าใบ คุม ของที่ไปบริจาคเนี่ยมัน ผืนเล็กนะครับนะกลัวของเปียก นี่นะครับนะ ของที่เราได้นำมาจะไปบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ก็รถกระบะคันหน้าของเรานี่เองนะฮะ เนี่ยนะครับ ฝนก็เทลงมาฮะผ้าใบก็ <laughs> ผืนเล็กนิดนึงนะครับนะข้างบนก็เป็นกล่องเสื้อผ้านะครับนะ โดนฝนมากๆเนี่ยกล่องอาจจะเปื่อยได้นะครับ แต่ก็ต้อง ทำใจเนาะนะครับนะ เราฝนฟ้าอากาศเรา control มันไม่ได้นะครับนะ ไปกันต่อทุกคน ลุย ท่ามกลางสายฝนวันนี้นะฮะชุ่มฉ่ำ <laughs> แค่ฝนเราอย่าไปกลัวนะครับนะ ต้องพยายาม ขับเร็วหน่อยนะ ตอนนี้ฝนเริ่ม จะแรงขึ้นมาแล้วนะครับเอาละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเมืองลพบุรีแล้วนะครับนะ ท่ามกลางสายฝนที่ ยังตกลงมากันเหมือนเดิมนะครับชุ่มฉ่ำกันไปนะครับนะ เราอย่าได้กลัวนะครับฝน แค่ฝนทำอะไรเราไม่ได้นะ <laughs> ก็ได้แค่เปียกแล้วนะครับนะ แต่ว่าการขับขี่ยวดยานพาหนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
โซนิกไม่ทัน โซนิกไม่ทันพี่โซนิกไม่ทัน โซนิกไม่ทัน
โซนิกไม่ทัน
ไม่ทัน แจ็คกับรอเขาหน่อยห่างเป็นกิโลเลย
ไอเวฟไหมเนี่ย โอเคครับทุกคนเราก็ได้เดินทางเข้ามาถึงนะฮะใกล้จะถึงวัดพระบาทน้ำพุแล้วนะครับ เปียกครับ <laughs> ทริปนี้เปียกนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเรามาทำบุญนะฮะ ถือซะว่าเทวดาพรมน้ำมนต์ให้นะครับนะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ ครับ10 กว่าคันครับ ครับเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม ครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปทางด้านโน้นนะ แค่นี้ โอเคฮะเรามาถึงแล้วนะครับนะ เอาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุกันแล้วนะฮะอยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวของก็ไปขนขึ้นทางด้านนู้น นะ ก็ทีมงานก็จะอยู่ประมาณนี้ มากันแค่นี้แหละนะครับนะ เปียกกันทุกคนไม่ต้องห่วง สำหรับวันนี้เราได้รับน้ำมนต์กันแต่เช้าเลย
ใช่ครับน้ำมนต์ฝน
ชุ่มฉ่ำ <laughs> ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้า ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในนะครับนะ มารับของจากหลวงพ่อนะครับเดี๋ยว เข้ามาหาที่นั่งก่อนนะทุกคน เย็นฮะเปียกฝนมาแล้วมาเจอแอร์ครับเย็น เดี๋ยวแห้งนะครับนะ
แล้วเมื่อกี้บอกไม่ให้ถอด
ถอดตรงนี้ถอดตรงนี้ เดี๋ยวถ้ามีกระตังนี้เราจะจัดชุดนี้ สักตัวนะ อุปกรณ์ถ่ายทำ โอเคนะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ร่วมทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุนะ สิ่งของก็จะมีนี่นะครับนะ คันนี้อีกหนึ่งคันแล้วก็นี่เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปขนของลงที่โกดังนะครับ
บอกว่าเขามาถึงเที่ยงนู่น
เออไม่หมอน่ะบอกว่ามาถึงเที่ยงหรือเที่ยงครึ่ง ทีแรกนะ11 โมงตรงเป๊ะแล้ว11 โมงอ่ะ
เราก็ซอยข้าวกันเลยช่วง
ใช่ไหมเห็นไหม
กินข้าวกันเลย
ก็รอกันอยู่
11 โมงรอกัน ก็ตอนแรกบอกเที่ยงออก
แม่กินข้าวร้านพี่แดงไง ทีแรกก็จะออกมากันแล้ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปขนของลงนะฮะเดี๋ยวก็จะได้แยกย้ายกันกลับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ นะฮะเอาบุญมาฝาก ทุกๆคนนะครับนะ <coughs> สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะนะฮะ ลาไปก่อนครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ
ใส่แล้วกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับโยมเนาะช่วงนี้ แขกก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับโยมเอาคนไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะโยม คนไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ยังไงก็สามารถร่วมด้วยช่วยกันได้นะโยมเนาะซึ่งทางเจ้าหน้าที่จิตอาสาอาจจะมีบางครั้งน้อยหน่อยเนื่องจากส่วนใหญ่กำลังให้แยกสิ่งของอยู่ด้านในและส่วนใหญ่ก็ไปรับบิณฑบาตอยู่นะโยมอาจจะมีประมาณเหลือประมาณ20กว่าคนอาจจะต้อนรับไม่ทั่วถึงหรือว่าล่าช้าไปบ้างก็ขอเจริญพรอภัยผู้ใหญ่ใจดีไว้ณที่นี้ด้วยนะโยมนะ เมื่อหลวงพ่ออุปโภคบริโภคลงไปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถที่จะบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็เรียนเชิญเจริญพรได้ตามอัธยาศัยนะโยมนะ ทางวัดพระบาทน้ำพุโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวิสุทธิโภคนะ ม่วง ถึงจะถูกไลฟ์สดก็ไม่มีสิ่งใดประการใดนอกจากคำว่าเจริญพรขอบบุญขอบคุณและขอบใจผู้ใหญ่ใจดี ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาจาก อำเภอท่าหลวงอำเภอชัยบาดาลก็ดี